ขออนุญาตครับ
ว่าไงอ้ำ
ครับผมมีเรื่องปรึกษาครับ พอดีแฟนผมคลอดลูกครับ
พอดู
ใช่ครับผม
ที่จังหวัดไหน
จังหวัดสระบุรีครับ
จังหวัดสระบุรีโรงพยาบาลอะไร
ใช่ครับ โรงพยาบาลพระพุทธบาทครับผมจังหวัดสระบุรี
โอเค โรงพยาบาลพุทธบาทนะ
ครับ
เดี๋ยวผู้ฝึกแจ้งผู้บังคับกองพันนะให้พาเองไปโดยให้ผู้ฝึกแล้วกันนะเดี๋ยวผู้ฝึกต้องอยู่ในฐานใหม่เดี๋ยวไปได้เลยนะ ยินดีด้วยมา ผู้สาวผู้ชาย
ลูกสาวครับ
โอเคยินดีด้วย
ขอบคุณครับ